สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูไชโป้วผัดไข่นะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ ไชโป้วนะครับซื้อมาแล้วก็ให้เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ให้เราซอยเป็นเส้นนะครับ ไข่ไก่ครับ ต้นหอมหั่นท่อนพริกชี้ฟ้าซอย กระเทียมสับพอหยาบๆเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซอสปรุงรสนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ตั้งกระทะนะครับรอให้กระทะร้อนก่อน น้ำมันหมูครับ นำกระเทียมลงเจียวให้หอมครับ เราต้องใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ ตามด้วย ไชโป้นะครับ ไชโป้สุกดีแล้วเราก็ตามด้วยไข่ไก่ครับ ให้เราปรุงรสเลยครับด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย เราจะใส่ซอสปรุงรสไปนิดเดียวเพื่อเอากลิ่นนะครับ เสร็จแล้วให้ตามด้วยพริกชี้ฟ้าครับ ไข่เซตตัวแล้วให้เราทำการยีไข่นะครับ ถ้าใช้น้ำมันหมูเนี่ยจะดีอย่างหนึ่ง อาหารเราจะไม่ค่อยติดกระทะนะครับ โอ้โหสวยงามครับ เดี๋ยวขอชิมรสชาติก่อนนะครับ รสชาติอร่อยแล้วครับ ตามด้วยต้นหอมเลย ผัดให้ต้นหอมสลดครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ไชโป้วผัดไข่ ฝีมือครัวเที่ยวตามใจ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือทานกับข้าวต้มเหมาะมากเลยนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูไชโป้วผัดไข่ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวต้มร้อนๆก็เด็ดไม่แพ้กัน คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ Teawtamjai ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ